สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันที่ช่องแม่บีเอนจอยนะคะ แม่จ๋าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะ วันนี้น้องแก้วเดินทางมาที่ EP 383 แล้ว งานสวยๆ งานเก๋ๆกันไปเลยนะคะ กับงานผ้าเกาหลีค่ะแม่ อกอยู่ที่ 46 นิ้วนะคะ คุณแม่จ๋าราคาตัวละ 199 บาทเท่านั้นเลยค่ะแม่ มาพร้อมกับนี่นะคะ งานคอเชิ้ตค่ะ กระดุมผ่าหน้า ดีไซน์สวยๆ งานเก๋ๆนะคะ คุณแม่จ๋าสำหรับงาน EP นี้มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ แม่ชายโค้งคุมสะโพกแขนตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ แม่จ๋าสวยเก๋น่ารัก ไม่ว่าคุณแม่จะใส่ทำงานค่ะ ใส่ออกงานก็ได้หมดทุกโอกาสเลย งานบวชงานแต่งงานบุญใส่ออกงานใส่ทำงานแล้วซื้อในราคาแค่ 199 บาทนะแม่ เนื้อผ้าของเขาจะเป็นงานผ้าเกาหลีนะคะ คุณแม่จ๋าเนื้อเนียนงานนิ่มค่ะ รุ่นนี้นะคะซักสะบัดตากใส่ใส่แล้วใส่สบายค่ะแม่นะคะ ไม่ร้อนไม่แพ้ไม่คันไม่ระคายเคืองผิวเลย ในราคา 199 บาทเท่านั้นเลยค่ะ เราจะมีสีแรกเลยนะคะ ตัวนี้สีส้ม สีส้มเป็นสีที่ใส่แล้วขับผิวมากค่ะแม่นะคะ แม่จ๋าสีส้มตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะสีผิวประมาณไหนก็รอดเอาอยู่นะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีส้มค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีแดง สีแดงก็สวยออกโทนแดงวายแดงเลือดหมูค่ะแม่นะคะ เก๋ๆสวยๆแบบนี้ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้ากระดุมผ่าหน้าเรียงยาวแบบเนี้ยสวมหัวได้สบายนะคะ แม่จ๋าสีแดงออกโทนแดงหรูๆแบบนี้เลย ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าตัวที่น้องแก้วใส่ ตัวที่น้องแก้วใส่ตัวนี้นะคะ แม่จ๋าจะเป็นสีเขียว เขียวออกโทนเขียวมรกตเขียวที่หรู เขียวที่ดูดี เขียวที่สวยนะคะ แม่จ๋าใครจะรับสีเขียวแจ้งสีเขียวกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีชมพู ชมพูก็สวยแบบ ชมพูหวานหวานน่ารักน่ารักกันแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่จ๋าแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกค่ะ รับสีชมพูพิมพ์สีชมพูมาได้เลย ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้พิมพ์มาได้เลยแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยว่าสีกรมค่ะ สีกรมเป็นสีที่สว่างสีกรมเป็นสีที่สดใสนะคะ คุณแม่จ๋าสดใสนะ เพราะว่าสีกรมอะแม่ถ้าเรามองดีๆสีเขาไม่ได้ทึบสีเขาไม่ได้แบบ แบบใส่แล้วแบบเขาเรียกว่า สีผิวคล้ำตัวนี้เป็นสีที่ช่วยในการขับผิวของเรามากๆ ใครที่สนใจรับตัวนี้ก็แจ้งจับจองนะคะ สีกรมมาได้เลยสำหรับงาน EP 383 ที่น้องแก้วรีวิวค่ะแม่น้องแก้วก็จะมีเสิร์ฟไปกับคุณแม่ทั้งหมด 5 ตัว 5 สี อยากได้สีไหนอยากได้สีอะไร 5 สีนี้ต้องรีบมาจับจองเลย ใส่แมทคู่กับงานกางเกงตัวไหนก็สวยค่ะแม่ เรียบหรูดูดีแบบนี้นะคะ แม่จ๋าก็เบอร์โทรศัพท์ Line @ นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลย สะดวกทางไหนทักเข้ามาทางนั้นได้ น้องๆแอดมินของเรานะคะ รอรับออเดอร์คุณแม่อยู่ค่ะ แล้วร้านแม่บีเอนจอยเรามีไลฟ์สดในทุกๆวันค่ะแม่ เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ดึกนะคะ ยังไงฝากติดตามกดถูกใจกด Subscribe ช่องแม่บีเอนจอยด้วยไว้มาเจอกับน้องแก้วใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีจ้า